วันนี้พวกเราอยู่กันในด่านกระโดด tower ที่มีชื่อว่าด่านกระโดดซ่อนแอบแปลงร่างกลายเป็นบล็อก
งั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปแอบซ่อนกันแล้วใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เราจะต้องไปซ่อนแอบกันแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปกันเลยดีกว่า
รอด้วยพี่ฝน
เร็วเข้าเร็วเข้าตอนนี้เพื่อนของเราจะต้องออกตามหานะ
เพื่อนของพวกเราตอนนี้มีบางคนแปลงร่างเป็นบล็อกไปแล้วนะ
แปลงร่างเป็นบล็อกไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะบันไดอันนี้ปีนไม่ได้นะ
ถ้าปีนไม่ได้นั่นก็คือเพื่อนนั่นแหละ
เพื่อนของเราเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเพื่อนที่กำลังตามหาจะออกมาแล้ว
รอพี่เอกด้วย
เร็วเข้าเร็วเข้าตามมาทางนี้ดีกว่า
ไม่ไปหรอกพี่เอกแปลงร่างเป็นบล็อกสีเทานี่ดีกว่า
แปลงร่างเป็นบล็อกแล้วอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวไม่เนียนไม่เนียนเดี๋ยวก่อน
ระวังให้ดีนะเพื่อนมาแล้ว
เพื่อนกำลังเดินขึ้นมาแต่ว่าพี่เอกกำลังหาทางทำให้ตัวเองกลมกลืนอยู่
เดี๋ยวก่อนนะแย่แล้วทำยังไงดีพี่ฝนหาที่ซ่อนไม่เจอ
พี่ฝนก็หาทางแอบไปก่อนละกันตอนนี้พี่เอกได้ที่แอบแล้ว
ได้ที่แอบแล้วเหรอ
เหมือนเป๊ะ
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนตามเพื่อนมา
ตามใครไปพี่เอกไม่รู้หรอกนะแต่ตอนนี้พี่เอกแอบพ้นแล้ว
เดี๋ยวก่อนนั่นไงพี่ฝนเจอเพื่อนที่เขากำลังออกตามหาแล้ว
เพื่อนที่ออกตามหาเขากำลังเดินตามพี่ฝนมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบันไดปีนไม่ได้เพื่อนรอด้วยเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนแปลงร่างกลายเป็นบล็อกกระโดดไปแล้วพวกเรา
ช่วยกระโดดไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ มาแล้วจริงด้วยไม่ทันแน่นอนเราจะต้องแปลงร่างแล้วล่ะ
พี่ฝนแปลงร่างเป็นอะไรอ่ะ
พี่ฝนแปลงร่างเป็นบล็อกสีเขียว
เป็นบล็อกสีเขียวเนี่ยนะ
ใช่ ทำยังไงดีซ่อนไม่เนียน
ถ้าซ่อนไม่เนียนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีไหม
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเหรอ
แย่แล้วอ้าวนึกว่าเพื่อนมาตามหา
เปลี่ยนร่างเร็วเข้า
เปลี่ยนทำไมอยู่ตรงนี้ดีแล้วเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนผ่านไปแล้วแล้วเพื่อนที่กำลังตามหาพวกเรากำลังปีนขึ้นมา
เข้ามาแล้วหรือยังอ่ะ
นี่ไง จะเห็นเป็นเงาแดงๆเดินมาแล้วพี่ฝน
เดินมาแล้วเหรอ
เขาเดินผ่านพี่เอกไปเลย
เดินผ่านไปเลยเหรอ
ใช่เนียนมาก
เขามองไม่เห็นพี่เอกเลยเหรอ
เขามองไม่เห็นจังหวะนี้พี่เอกจะต้องลงแล้ว
งั้นคราวนี้ พี่ฝนจะซ่อนได้หรือเปล่าเนี่ย
หายไปไหนแล้วพี่ฝนน่ะ
พี่ฝนกระโดดขึ้นมาซ่อนแล้วก็แอบใหม่ตอนนี้แปลงร่างเป็นบล็อกสีเขียว
เมื่อกี้ก็บล็อกสีเขียวไม่ใช่เหรอ
คราวนี้เป็นบล็อกสีเขียวที่เป็นกำแพง
พวกเราสามารถเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่นๆได้ตลอดเวลาใช่เปล่า
ใช่เปลี่ยนเป็นบล็อกอย่างอื่นได้แต่ตอนนี้อย่าเสียงดัง
ทำไมอ่ะพี่ฝน
เขากำลังมา
เขาคงหาไม่เจอหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนเขากระโดดมาแล้ว
หรือว่าเขาจะมองเห็นพี่ฝนแล้ว
เพื่อนกระโดดมาแล้วไม่ได้การแล้วถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะต้องยืนอยู่แบบนี้เฉยๆห้ามขยับตัว
ฉันกำลังเห็นเพื่อนกระโดดไปตรงบล็อกสีเขียว
เดี๋ยวก่อนเขามาแล้วแย่แล้วเพื่อนมีอุปกรณ์เสริม
พี่ฝนจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อนตามหาเราไม่เจอแน่นอน
ฉันว่าเขามองเห็นพี่ฝนอยู่นะ
เขามองไม่เห็นหรอกนะ
แน่ใจเหรอ
เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน
ตอนนี้พี่ฝนกลายเป็นคนตามหาแล้ว
ใช่พี่ฝนกลายเป็นคนตามหาแล้วพี่เอกอยู่ไหนอะ
ไม่บอกกระโดดหนีดีกว่า
กระโดดหนีไปแล้วเหรอ
นี่พี่เอกอยู่นี่
พี่เอกเป็นฝ่ายชนะเฉยเลย
รอดอยู่คนเดียว
เมื่อกี้นี่หมดเวลา
ใช่แล้วหมดเวลาพี่เอกก็เลยกระโดดออกมาไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนกับว่าคราวนี้พี่ฝนจะเป็นคนตามหา
แย่แล้วถ้าพี่ฝนตามหาพี่เอกต้องรีบหนีก่อน
จะหนีไปไหนอ่ะ
ไม่บอก
ทำไมไม่บอก
บอกไม่ได้บอกพี่เอกก็โดนเจอตัวนะดิ
ไม่ได้การแล้วคราวนี้ทุกคนไปซ่อนแอบกันหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนับถอยหลังก่อน
แล้วทำไมเพื่อนไม่ปีนขึ้นมาข้างบนกันล่ะ
มาแล้วนี่นับถอยหลังแล้วที่สำคัญนี่พี่ฝนจะต้องออกตามหาเพื่อนให้เจอให้ได้เลย
แย่แล้วพี่เอกคิดว่าทุกคนคงโดนพี่ฝนจัดการแน่เลย
นี่ไง นี่ไงเจอแล้วเจอเพื่อนแล้วรอเราด้วย
งั้นฉันว่าพี่เอกปีนขึ้นไปอีกสัก 2-3 ชั้นดีกว่านะ
มาแล้วเดี๋ยวก่อนเพื่อนหายไปไหนเอาได้ไงเจอแล้วเน่เพื่อนไปไหนอ่ะ
เพื่อนก็อยู่แถวนั้นแหละพี่ฝน
เพื่อนจะหนีพี่ฝนไปไหนอ่ะ
เขาต้องหนีอยู่แล้วไม่งั้นเขาก็โดนจับไง
นี่ไงพี่ฝนเจอเพื่อนแล้วคราวนี้เพื่อนจะต้องออกมาเป็นคนตามหาเหมือนพี่ฝนแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ปุ๊กปิ๊กเราขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นดีกว่า
มาแล้วนี่เพื่อนออกมาตามหาเป็นเพื่อนพี่ฝนอีกคนนึงแล้วล่ะ
ท่าทางชั้นนี้ไม่น่าจะปลอดภัย
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
ต้องเปลี่ยนชั้นแล้วเพราะว่าพี่ฝนรู้ว่าพี่เอกเคยอยู่ชั้นนี้
เดี๋ยวก่อนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
อะเดะ เราเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยแล้วก็เดินทะลุได้เลยนี่นา
อยู่ไหนแล้วเนี่ยตามหาไม่เจอ
ไม่บอก
ทำไมไม่บอก
บอกเดี๋ยวรู้
บอกเดี๋ยวรู้เหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนมีเพื่อนแล้วอ๋อนี่ไง
แย่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
แย่แล้ว
นี่พี่เอกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเปลี่ยนร่างแล้วไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนร่างแล้วแต่ว่านั่นไม่ใช่พี่เอก
งั้นหมายความว่าจะต้องเป็นเพื่อนแน่นอนแหละ
ก็ต้องเป็นเพื่อนอยู่แล้วเพราะว่าพี่เอกเปลี่ยนไปอยู่ที่อื่น
เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่อยู่ได้ไง
ใครจะไปอยู่ที่เดิม
จริงเหรอตอนนี้มีเพื่อนที่ซ่อนแอบอยู่ทั้งหมด2 คนรวมพี่เอกด้วย
ใช่แล้วมีเพื่อนอีกคนนึงอยู่ใกล้ๆพี่เอกนี่แหละ
บันไดนี่หรือเปล่าน่าสงสัยจะมาเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่บันไดเหรอ
ไม่ใช่ใครจะไปอยู่บันไดนั้นกัน
บันไดนี่หรือเปล่า
บันไดไหนอีกอะ
นี่ไงบันไดนี่หรือเปล่า
นั่นไม่ใช่บันไดนั่นกำแพง
กำแพงนี้ไม่ใช่นี่ไงบันไดนี้ ไม่ใช่หรือว่าจะเป็นบันไดนี้หรือเปล่า
ฉันว่าพี่เอกควรไปได้แล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
ช่วยด้วย
บันไดขยับได้
แย่แล้วออกไม่ได้
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเร็วเข้าพี่ฝนเจอพี่เอกแล้ว
ช่วยด้วยออกไปจากตรงนี้ไม่ได้
นี่ไงเจอแล้วตอนนี้พี่ฝนมีเพื่อนมาช่วยตามหา
มากันเยอะเลยพี่เอกเลยต้องกลับมาใหม่เลย
เพราะฉะนั้นพี่ฝนเป็นฝ่ายชนะ
ชนะแล้วเหรอ
ใช่ชนะแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้เราจะต้องไปซ่อนนี่นะ
ถูกต้องตอนนี้เราเป็นคนซ่อน
นั่นเพื่อนแปลงร่างเป็นบันได
แล้วรีบแปลงร่างทำไมตอนนี้เนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวก่อนพี่เอกหล่นไปไหนอ่ะ
หล่นลงมาข้างล่างแล้วเพราะฉะนั้นพี่เอกต้องรีบเปลี่ยนแล้ว
ใช่เพื่อนกำลังจะออกมาแล้ว
เพื่อนออกมาแล้วต่างหาก
เพื่อนมาแล้วเหรอ
มาแล้วพี่ฝนเพื่อนมาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ฝนยังพอมีเวลากระโดดผ่านไปได้
เขาเห็นพี่ฝนข้างบนเขาก็เลยวิ่งตามไปแล้วตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้พี่ฝนซ่อนแอบตามเพื่อนไปแล้ว
ตามใครไปอ่ะ
ตามเพื่อนที่เป็นบล็อกสีแดง
บล็อกสีแดงข้างหน้าน่ะเหรอ
ใช่บล็อกสีแดงไปแล้ว
เขากำลังปีนตามขึ้นไปนะเอ๊ะ เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาไม่ปีนตามไปอ่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ข้างๆพี่เอกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนนะ
เหมือนกับว่าเขาตกลงมาจากนั้นเขาก็ตามหาพี่เอกอย่างเดียวเลย
จริงเหรอ
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
จะรอดหรือเปล่า
เอารอดเฉยเลย
แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ
เพื่อนปีนข้ามไปแล้ว
จริงเหรอ
รอดแบบงงๆ
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนตัดสินใจใหม่
ตัดสินใจทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้เพื่อนขึ้นไปก่อน
ใช่เราจะต้องรอเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
สีม่วงสีม่วง
นั่นไงเจอแล้ว เขากำลังปีนบันไดขึ้นมา
งั้นพี่เอกเปลี่ยนร่างเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเสียงดัง เขาเข้าไปในบล็อกสีน้ำตาล นี่ไงพี่ฝนกระโดดลงมาเฉย
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนกลายร่างเป็นบล็อก
อ๋อบล็อกสี่เหลี่ยมตรงนั้นใช่ไหม
ใช่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี้เขากระโดดเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรนะในห้องอะไรบางอย่างที่เป็นกำแพง
นั่นแหละเป็นทางออกนี่ตอนนี้พี่เอกเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว
นั่นไงเพื่อนเขาอยู่ชั้นบนเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารอดแล้ว
แน่ใจหรือว่าเรารอดแล้วอ่ะ
ใช่เรารอดแล้วแต่ว่าไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เปลี่ยนบล็อกดีกว่า
เอาเราเปลี่ยนมาเป็นสีเดียวกันทำไมเนี่ย
เอานี่พี่เอกเหรอ
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นเป็นบล็อก
เดี๋ยวก่อนใครวิ่งมา
นี่ไงตอนนี้พี่เอกอยู่ตรงกลาง
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้น อย่าขยับนะ
พี่เอกว่าเพื่อนจำได้แน่เลย
เพื่อนจำไม่ได้หรอก
เขาจำได้เพราะเมื่อกี้ไม่มีบล็อกตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเสียงดังเพื่อนกระโดดลงมาแล้ว
เอาแล้วเขาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนั่นไงจริงด้วยเพื่อนจำไม่ได้
เขาพยายามจะตามหาอีกหนึ่งคนที่เหลือ
เดี๋ยวก่อนเขาเริ่มสงสัยหรือเปล่า
พี่เอกว่าเขาสงสัยอยู่แล้วเพราะว่าตอนแรกไม่มีบล็อก3บล็อกนี่นะ
นี่ไง เขาไปแล้ว เขาไม่สงสัย
แน่ใจเหรอพี่ฝน
ใช่เขาไม่สงสัยแต่เดี๋ยวก่อน ทำไมเขาย้อนกลับมา
เขาหล่น
เขาไม่หล่นก็ไปต่อ
เขาไปต่อแต่พี่เอกคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องลงมาแน่นอน
เขาไม่มาหรอกนะเขาไม่สงสัยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้โอกาส
เปลี่ยนบล็อกดีกว่า
ใช่จะต้องเปลี่ยนบล็อกก่อนแล้วนี่ตอนนี้พี่ฝนจะแปลงร่างกลายเป็นบล็อกสีแดง
แต่ว่าบล็อกนั้นน่ะพวกเราก็จะเสียพลังงานด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วเพื่อนมาตอนไหนอะ
เขาหล่นลงมาเมื่อกี้นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะเขาจำได้หรือเปล่า
เขาจำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เขาวิ่งหาพี่เอกอยู่
เขาเดินผ่านไปแล้วพี่ฝนจะต้องชนะ
ชนะอะไรล่ะยืนขวางทางอย่างนั้นเขาก็รู้นะสิ
เอาจริงเหรอแย่แล้วจะต้องหนี
แย่แล้ว
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ใช่ไม่ทันแต่ไม่เป็นไร
รอบนี้พี่เอกก็จะเป็นคนตามหา
จริงเหรอ
นี่ไงแต่ตอนนี้พี่เอกมองไม่เห็นอะไรเลย
พี่เอกกลายเป็นคนตามหาเหรอ
ใช่พี่เอกเป็นคนตามหา
เพราะฉะนั้นไม่ได้การเราจะต้องไปซ่อน
ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ
ใช่เร็วเข้าเพื่อนเราจะต้องไปซ่อนกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าจะมองเห็นแล้ว
มองเห็นแล้วเหรอ
มองเห็นแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องซ่อน
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่บอกยังไงก็ไม่บอกตอนนี้ไปแล้ว
เริ่มจากบล็อกข้างล่างตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่อะไรเนี่ย
ตกใจหมดเลยนี่เพื่อนมาซ่อนในบล็อกเข้าใจแล้วเพื่อนซ่อนแอบอยู่ข้างในกล่องนี่เอง
ข้างในกล่องงั้นเหรอ
ไม่ใช่พูดผิด
ข้างในกล่องก็มีแค่ข้างบนน่ะ
<laughs> ไม่มีกล่องพี่ฝนไม่ได้พูดอะไรเลย
หรือว่ากล่องข้างล่างนี่ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมดูบล็อกเกิน
ไม่เจอยังไงก็ไม่เจอเราหรอก
ไม่มีนี่นา
ใช่ไม่มีอย่างแน่นอนเราซ่อนแอบ
แน่ใจเหรอพี่ฝน
ใช่พี่ฝนซ่อนแอบได้ดีมากเลย
ถ้าอย่างนั้นลองกระโดดขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้เราซ่อนเป็นอะไรเดี๋ยวเขารู้
มองไม่เห็นนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อะไรกระโดดข้ามไปเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่เอกมองเห็นแล้ว
เพื่อนตามมาเร็วเข้า
นั่นไงบล็อกสีเทาอ่ะ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเร็วเข้า
ไปไหนแล้วบล็อกสีเทา
ทุกคนรีบตามมาทางนี้พี่เอกกระโดดมาไม่ได้อย่างแน่นอน
ฉันว่าตอนนี้เพื่อนเปลี่ยนที่อยู่กันหมดแล้วแหละ
<laughs> เร็วเข้าเราจะต้องไปซ่อนที่อื่นเราไปซ่อนชั้นบนกันดีกว่าเร็วเข้าเพื่อน
เหมือนกับว่ามองเห็นปุ่มสีเขียววิ่งไปวิ่งมาเลย
ไม่บอกยังไงก็ไม่บอกว่าเราอยู่ไหน
แต่ว่าพี่เอกมองเห็นแล้วนะ
ไม่เป็นไรมองเห็นก็ไม่เป็นไรเรากระโดดเก่ง
นี่ไงกำลังตามปุ่มสีเขียวอยู่เขาตกลงมา
มาเร็วเข้าเพื่อนเราจะต้องไปซ่อน
แสดงว่านี่ไม่ใช่พี่ฝนแน่นอน
ไม่ใช่พี่ฝนแน่นอน
ป่านนี้ฉันว่าพี่ฝนกระโดดไปถึงยอดหอคอยแล้ว
ใช่ถูกต้องเลยพี่ฝนกระโดดไปแล้วไม่บอกเลยว่าตอนนี้พี่ฝนกลายร่างเป็นอะไร
พี่ฝนกลายร่างเป็นอะไรอ่ะ
ไม่บอกเนี่ยเพื่อนตามมาเร็วเข้าเราจะต้องไปซ่อนชั้นบน
แย่แล้วเพื่อนหายไปไหนเนี่ย
ไม่บอกยังไงก็ไม่บอก
แปลงร่างแล้วหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
เร็วเข้าเพื่อนทางนี้มีทางไปต่อ
ยังเหลืออีกต้อง3 คนพี่เอกหาใครไม่เจอเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ แย่แล้วเพื่อนทำยังไงดี ไม่มีที่ไป ไม่มีทางไปต่อ <laughs> ทำไงดี ทำไงดีล่ะทีนี้
พี่เอกคิดว่าตอนนี้พี่ฝนน่าจะอยู่ข้างบนสุดเลยงั้นไปตามหาพี่ฝนกันดีกว่า
ไม่บอกเราไม่ได้อยู่ชั้นบนใช่ไหมเพื่อน ดูเหมือนกับว่าชั้นบนนี้น่าจะไม่มีทางไปต่อเพื่อนตัดสินใจกระโดดลงไปข้างล่าง
นั่นไงพี่เอกมีคนหล่นลงมาที่ชั้นสีส้มอ่ะ
ไหน <laughs> ไม่มีใครเลย
ใครก็ไม่รู้กล่องสีขาวอ่ะ
ไม่มีใครทั้งนั้นไม่มีเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้ เหมือนกับว่าเขาจะเจอเราแล้วนะเพื่อน
ก็ต้องเจออยู่แล้วเป็นกล่องสีขาวที่อยู่ตรงสีส้มอ่ะ
งั้นตัดสินใจเปลี่ยนร่าง
เปลี่ยนร่างหมายความว่าไงพี่ฝน
เพื่อนเปลี่ยนร่างเร็วเข้า เปลี่ยนร่างแล้วไม่มีใครหาเราเจอ
จะไปตามพี่ฝนเจอได้ไงเนี่ยขึ้นไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ไม่บอกยังไงก็ไม่บอก
แล้วกล่องสีเขียวที่เพกตามหาอยู่ก็หายไปด้วยอ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้ข้างล่างใครอ่ะ ปีนไม่ได้
รับรองได้เลยว่าคราวนี้พวกเราจะต้องเป็นฝ่ายชนะแน่นอนเลยล่ะเพื่อน
แย่แล้วตอนนี้เพกปีนขึ้นไปไม่ได้ ทำไงดี
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว นี่ไงใกล้จะหมดเวลาแล้วจริงๆงั้นหมายความว่าพวกเราเป็นฝ่ายชนะ
มีคนกระโดดลงมาพี่เอก
เดี๋ยวก่อนเพื่อนรอเราด้วย
นั่นไงมีคนกระโดดลงมา
นี่ไงตอนนี้พวกเราเป็นฝ่ายชนะ
นี่ตกลงพี่ฝนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วเราชนะแล้วล่ะ